สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับ
เดียขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้
ทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับผมเนาะ นี่อากาศร้อนๆนะครับผมเนาะ
ข้อหา
ก็มานั่ง
อะไรอ่ะทำไมโดน
เล่นกันหน้าบ้าน น้ำปั่นเย็นๆ
<laughs> มีด้วยเหรอข้อหาเนี้ย อืม
สดน้ำปั่นเย็นๆ
อื ม เจ็บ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 แบบนี้เจ็บมาก
เพราะอย่างอื่นไม่รู้จะทำอะไรกันได้ บรรยากาศอากาศแบบนี้
อ๋อ
ส่วนเด็กๆนี่ครับ
นึกว่าถูกเองเลยฝั่งมัน
ให้เล่นน้ำไปอีกแล้ว แล้วก็เอาน้ำแข็งถูน้ำแข็งใสมาให้กินกัน
จบเลย
นานๆกินทีนะครับ ไม่ปลื้มนะครับ เอฟ ซี ให้ก็คลายร้อนนะครับ ไม่ได้กินทุกวันเนาะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
เขาก็ขึ้นเองใช่ไหม
อืม กินกันเสร็จเรียบร้อยกันไปแล้ว
ครับครับครับ ครับ
ส่วนวันนี้นะครับ จังก็ยึดงานนะครับ เงียบฉี่เลยครับผมวันนี้ หรือจะเป็นวันอาทิตย์ ก็ไม่อาจทราบได้ แต่ยึดครับผมไม่เห็นใครมาสักคนหนึ่ง นะครับ นี่ก็ส่วนเรื่องงานก็ อย่างที่บอกครับ ให้ผลงานมันบอกโดดบอกคุณภาพเอาเองครับ ร้อนนะครับสุด ก็ตามที่ เอฟ ซี เห็นครับผมเนาะ อย่างการก่อสร้างเรื่องงานนะครับผมนะมันก็ ต้องผู้รับเหมาครับผม นะ คนงานเขาก็ ตามตามผู้รับเหมานะ นายวัวสั่งนะลูกผีสั่งบุตรอะไรก็ไม่ทำแบบนั้นแบบนั้น เอาเครื่องมือได้ไหมทำเขาก็ทำตามที่เขามี นะครับมันโตดคนงานหรือว่าโตดจังมันไม่ได้แล้วครับผมเนาะ อันนี้ก็คือ ผู้รับเหมาครับ นะครับแบบไปแล้วนะครับลุงเดียให้ดูแล้วตอนเช้านะครับ อันแบบไหนจะมองครับ แล้วก็วาดออกมา ครับ สำหรับลุงเดียนะครับ ถ้าตั้มว่าใครปิดใครตู้หรือว่าเป็นแบบไหนหรือว่าต้อง โทษใครหรือต้องคุยกับใครก็คือผู้รับเหมานะครับผมนะ งานนี้เราไปเต็มๆครับผม พูดได้ตรงๆจัดจัดจัดเจนครับได้คำเดียว นะครับ ลูกน้องคนงานไม่เกี่ยวมันอยู่ติดตามที่คนจ้าง นะครับผมนะ เครื่องไม้เครื่องมือ หรือว่าวัสดุที่คุณเอามาใช้ นะครับมาจากผู้รับเหมา คนงานก็มาทำงานค่าแรง นะครับ อืม เพราะบางอย่างบางทีไปโยนให้คนงาน มันไม่ใช่นะครับผมเนาะ มันไม่ใช่เลย นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ว่าเราสั่งแล้วเราให้ดูแบบแล้ว แต่คนงานยังทำผิด จนนั้นเราสามารถจะ โทษคนงานได้ นะครับ แต่ถ้าเราเป็นหัวหน้าไม่ว่าอาชีพอะไรก็แล้วแต่ครับ ในเมื่อลูกน้องเราหรือคนงานเราต่อให้เราสั่งให้เขาทำ อย่างถูกต้องแต่เขาทำผิด ถ้าผลงานออกมา แล้วมันผิดหนึ่งต้องโทษตัวเราก่อนครับผม นะ อย่าอย่าไปโยนให้ ถ้าเราเป็นผู้นำนะครับผมนะ ไม่ว่าอาชีพไหนครับ นะครับเราต้องเป็นลูกผู้ชาย นะครับผม ไม่ว่า ตำรวจทหาร หรือกรรมกรหรือช่างก่อสร้างจะงานอาชีพอะไรก็แล้วแต่ครับผม นะครับถ้ามีหัวหน้าลูกน้องนะครับ อันดับแรกเลยนะครับถ้างานผิดพลาดออกมาครับ เราเป็นหัวหน้าเราเป็นผู้นำครับ ต้องอยู่ที่ตัวเราก่อน นะครับ แต่ถ้าเราเป็นผู้นำแล้วเราไปโยนความผิดให้ ลูกน้อง เราไม่ใช่ผู้นำครับ ลุงเดียพูดตรงๆนะครับผมนะไม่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 ได้องค์กรกับผู้รับเหมาก็เหมือนกันลุงเดียตามจูจีทุกอย่างจน ผู้ได้หายนะครับปีผู้รับเหมาคนนี้โตไปฟ้องแม่น้อย นะครับว่าลุงเดีย จุนจาน สั่งให้ทำแบบนู้นสั่งให้ทำแบบนี้ การสิ่งที่ลุงเดียบอกให้ทำมัน คือมันต้องทำตามหลักขั้นตอนของการก่อสร้างนะครับ นะถึงจะได้มาตรฐานไม่ต้องเป๊ะต่างรอยครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็โอเคครับผม นะ เพราะระบบงานก่อสร้างทุกอย่างนะครับผมนะมันไม่มีเป๊ะ นะครับแต่อย่าให้มันแบบ ภาษาบางๆคือหลักไกลกันจนมากแรงนะครับผมเนาะ เขาเสียเงินไปแล้วครับ นะเขาจ่ายตังค์คุณบอกว่า สองแสนแปดกับสองแสนแปดเขาจ่ายครบทุกบาททุกสตางค์เขาไม่ได้หลักไกลคุณเลย แต่งานที่คุณทำนะครับผมนะ คุณอย่าหลักไกลก็ครับผม ให้มันคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่ผู้ว่าจ้างเขาจ้างนะครับผมนะต้องมีจรรยาบรรณกับไม่ว่าตรงอาชีพไหน นะครับ ที่จริงโรงเรียนไม่เข้าไปยุ่งอยู่แล้วนะครับผมนะแต่คือมันเห็นแล้วคือมัน เราอยู่หลังบ้านนะครับเราทนไม่ได้ครับเห็นแล้วถึงมันมันไม่ใช่ครับมันมันมันปิดเปลี่ยนเกินไปครับผม ซึ่งลุงเดียก็ไม่ใช่ว่าไปใช้อำนาจหรือว่าไปใช้อะไรนะลุงเดียไม่มีสิทธิ์อะไรแล้วครับแกปกป้องนะครับผมปกป้อง เออ ให้แม่น้อยให้พ่อเอกเออให้น้องอุ้งอิงนะครับจ่ายตังไปแล้วนะครับผมเนาะ เออให้มันได้งานที่มีคุณภาพออกมาสักนิด โอเคนั่นเองแต่เล่นคุณทำ ไม่มีคุณภาพเลย มันก็ต้องคุยกันสักนิดใช่ไหมครับผมคุณอย่าทำเอาแต่ตังค์แหละครับตังค์มันก็จ่ายคุณทุกบาท ใช่ไหมครับ เอฟ ซี ว่า แล้วพอก็พูด ตามตายบายเบียงไปไปห้าต่างช่างต่างต่างลูกน้องต่างคนงานแบบนี้มัน พี่ตุ๊กไม่รู้กับแต่เราเป็นหัวหน้านะครับเป็นผู้รับเหมานะครับผมนะเรารู้อยู่แก่ใจนะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็แล้วแต่ครับ แม้ระดับผู้นำนะครับทางทหารนะครับผมเขาจ้างงานจ้างลูกน้องไปแล้วลูกมาลูกน้องไปทำสงครามไปเขายังรับผิดชอบตัวเองครับ นะครับ ใช่ไหมล่ะครับผมระดับผู้บัญชาการ เมื่อเขาผิดพลาดเขาก็ต้อง ยอมรับตัวเองแทนลูกน้อง ลุงเดียไม่จะรู้ครับเนี่ยลุงเดียเพิ่งรู้ว่าเออพอลุงเดียพูดถึงไปฟ้องแม่น้อยทุกที ถึงเวลานี้ก็คือมาอ้างว่า แม่น้อยสั่งให้ทำแบบอยู่ในหัว อืมตึงลุงเดียไม่แล้วตึงแบบอยู่ในหัวนั่นก็อย่างอย่างที่ลุงเดียให้เอฟใต้ให้เอฟซีรู้ตอนเช้านั่น อันนั้นเขียนใช้เศษดาษมาแบบแบบนั้นแหละครับผม วันก่อนกับลุงเดียตามไปทิ้งแล้วนะครับแกกระดาษ เอ สี่ นะครับคุณใต้เอกสารจากพิมพ์เขียวนะครับแบบมาจากช่องแป้นครับ ช่องแป้นสามแป้น อ่าคุณตื้อไว้สักแป้น เอามาให้เจ้าของบ้านสักแป้น แล้วก็ลูกน้องที่ทำงาน <coughs> คนงานสักแป้น กันความผิดพลาดแค่นี้ครับผมกระดาษ เอ สี่ ผมลุงเดียวว่าไม่ถึงห้าบาทมั้งใต้กระดาษ ต่อแป้น แป้นสองบาทนะประมาณนั้นนะ ลุงเดียวออกง่ายเองก็ได้ครับผมใต้มันสักรอยแป้นก็ได้ที่จริง <laughs> ความที่โบที่พอตามตั้งแบบอยู่ในอัว อันนั้นตั้งแต่วาดให้เขาเป็นแบบนั้นเลย เดียวดีนะครับกับแกนะครับพวกเราโม่ได้กับพูดดีกันนะคุยกันนะครับผมเนาะ เราไม่ได้ว่าอะไรเลยครับผมแต่ว่าพูดนานนะครับผมเนาะ มันบอกตัวตนครับ เมื่อคุณทำไม่ถูกสเปคคุณทำไม่ถูกต้อง มันก็ต้องยอมรับนะใช่ไหมครับผม อย่างนี้ลุงเดียไม่จะได้เลยครับนะครับผมนะแกเราเออปกป้องบอกเป็นตึงยังไงก็ก็เออ นี่คือน้องเรานะครับผมนะเปรียบเสมือนน้องเราล้านเรา เราก็ปกป้องนะครับใน สิทธิและผลประโยชน์นะครับที่เม็ดเงินที่น้องเขาเสียไปครับผม ก็อยากให้เออได้สิ่งที่ดีๆก็ดีๆมาตรฐานสักนิด ตรงนี้มันจะได้เลยครับ แล้วก็ ทำให้เขา ไม่พอใจลุงเดียวกับเราครับผมคนงานได้แบบนี้นะแต่ลุงเดียวไม่ได้ต้นครับ เพราะมันมันมันไม่จ่ายครับ นี่ถ้าไม่เคี่ยวนะครับนี่ขนาดเคี่ยวคิดดูครับผมพวกเล็กพวกการอย่างออกมาแค่นี้เลย ตอนแรกที่ไม่เคี่ยวแรงพูดกันภาษาจากบ้านมันนัก นักกว่านี้อีกครับ แล้วบอกลุงเดียลุงเดียตามตรงๆว่านี่เขาเรียกว่าบ้านสไตล์อะไรครับผู้รับเหมา บอกลุงเดียว่าบ้านกลอง สไตล์ โมเดิร์น กึ่งนกดาว อืม อันนี้ที่ชื่อที่แกนี่นี่ที่ว่าแกสร้างนะครับผมนะที่แกเมานะครับผม ก็ลุงเดียตามแล้วอันนี้คือเขาเรียกตามแบบตามภาษา ชื่อ ของสิ่งที่คุณปลูกสร้างนี่คืออะไร มันชื่อว่าอะไร ตวนนะครับบาน กล่อง นกดาว เออบานกล่องโมเดิร์นสไตล์นกดาวกึ่งนกดาว มึน <laughs> ไอทีเอ็นภาพรวมเลยนะครับไม่ต้องไปจี้จุดเล็กๆรายละเอียดไปให้ลึกกว่านี้แล้วครับผมเยอะ ยังไงว่ามันเยอะ <laughs> แต่ยังคนนั้นนะครับที่เขามาทำงานนะครับคือเขามาค่ายแรงครับผม นะ เขามาค่ายแรง เขารู้กันหรือไม่รู้กันนะนี่ลุงเดียไม่รู้นะครับแต่ลุงเดีย บอกว่าเขามาค่ายแรงครับเขาจะต้องทำตาม ที่ผู้รับเหมาสั่งให้ทำนะครับ วัสดุมาแบบไหนอะไรยังไงเขาก็ต้องทำตามนั้นครับผม เพราะฉะนั้น โทษคนงานไม่ได้ส่วนหนึ่งครับผม แน่นอน อาสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอันนี้ก็มาพูดเล่าสู้กันฟังนะครับผมเนาะ ว่ามันประมาณนี้ครับผม สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับในการสร้างบ้าน บ้านกล่อง สไตล์โมเดิร์นกึ่งน็อกดาวน์ <laughs> โอ้ชื่อ เรียกยากจัง เอาครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเนาะกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันนะครับผมเนาะ ฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านแล้วก็ป้านางนะครับป้าวันบ่าวตูนทีมหลังบ้านนะครับผมเนาะ เป็นกำลังใจให้กันครับผมแหละเด็กๆแก๊งซีก้าครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม